สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ ในที่สุดวันนี้เราจะมาทำ favorite hair care product แล้ว คลิปนี้จริงๆ คนขอมานานมากเหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ได้เจออะไรที่มันถูกใจขนาดนั้น จนกระทั่งแบบหลังๆ เนี่ย ตั้งใจบำรุงผมมาก แล้วก็รู้สึกว่าผมตัวเองสภาพมันดูดีขึ้น คือถ้าใครเพิ่งตามจริงเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นว่าประมาณเกือบ 2 ปีที่แล้วจริงเคยกัดสีผม ซึ่งอันนั้นอะคือมันกัดทุก layer มันทำแบบถี่มากอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคนที่เส้นผมแบบเป็น virgin hair ไม่เคยทำสีไม่เคยกัดสี แล้วก็เป็นคนที่ผมแข็งแรงมากเงี้ย การกัดสีผมมันจะไม่ได้กระทบกับผมขนาดนั้น แต่ว่าจริงเนี่ยเป็นคนที่ผมหยักศกแต่กำเนิด คือเคยยืดตอนเด็กมากๆ จนตอนนี้คิดว่ามันน่าจะหายไปหมดแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ใช้ความร้อนกับผมทุกวันทั้งหนีบทั้งดัดอะไรเงี้ย เส้นผมจริงๆ ตอนนี้มันคือยังแห้งอยู่ แล้วก็มันไม่สามารถกัดได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่เรากัดสีไปอ่ะ มันอาจจะดูสวย แต่ว่าตอนที่ทำอ่ะ คือพอลูบผมมา คือผมมันขาดติดมือมาเลยอ่ะ ตอนนั้นคือช็อกมากเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุขนาดนี้มาก่อน ปกติเป็นคนผมเสียอยู่แล้ว แต่อันนั้นคือแบบเกินเยียวยาจริงๆ หลังจากนั้นเวลาย้อมสีผมอย่างเงี้ย ก็เลยจะเลือกที่เป็นแบบสีออร์แกนิก คือปกติจริงจะทำสีที่ The Sis Hair Studio จริงก็เลยทำเป็นสีออร์แกนิกมาเป็นปีแล้วอะไรเงี้ย ไม่ได้ไปยุ่งกับสารเคมีเท่าไหร่ ขั้นตอนการบำรุงผมจริงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งแบบก่อนสระผม ตอนสระผม แล้วก็หลังสระผม แล้วก็มีทานอาหารเสริมด้วย เพราะว่าเราแบบอยากให้ผมมันกลับมาสุขภาพดีจริงๆอะเพราะว่าก่อนหน้าที่จะกัดสีผมอะเส้นผมมันยังแบบไม่แย่ขนาดนั้นอะเออแต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นสภาพที่ดู healthy แล้ว แต่ว่าถ้ามาจับจริงๆอะมันก็ยังแห้งอยู่นะ คือผมจริงอะค่อนข้างจะยาวเร็ว ตอนนี้ผมที่ healthy จริงอะก็คือมีอยู่ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือผมเสีย มันยังเป็นผมที่มีไฮไลท์อยู่บ้าง ก็เป็นว่าไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวจิงจะเริ่มแนะนำเลย คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่จิงคัดสรรมาแล้วว่ามันดีจริงๆ มันอาจจะมีตัวที่มันราคาสูง แต่บอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา product ที่ใช้ช่วงนี้มันเยียวยาผมจริงได้แบบที่สุดแล้ว ก่อนสระผมเนี่ยเราสามารถหมักผมได้เนาะ จิงก็จะหมักผมเกือบจะทุกครั้งเลยที่สระผม เพราะว่าถ้ามีเวลาเงี้ยเราก็เผื่อเวลาแล้วก็หมักผมจะทำอะไรจะล้างเครื่องสำอางงี้ก็ว่าไป จิงจะมีอยู่2 product ที่ใช้สลับกัน แต่ว่าอีกตัวหนึ่งอะใช้หมดแล้วแล้วแม่บ้านเขาทิ้งไปนะคะ แต่จิงเคยอัดคลิปตัวนั้นไว้แล้วก็คือ OLAPLEX เบอร์ 3 นะคะ ปกติเวลาที่ไปซาลอนเนี่ยมันจะมีที่เขาเขียนว่า treatment with OLAPLEX ใช่ไหม ซึ่งมันจะเป็นเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เบอร์ 1 กับเบอร์ 2 เขาจะใช้แค่ในซาลอนเท่านั้น แต่เบอร์ 3 เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเอากลับมาใช้ที่บ้านได้ ขวดหนึ่งมันจะเป็น 100 ml นะคะ ราคาสูงหน่อยขายใน Sephora คือจริงก็เพิ่งรู้ว่าเขาให้แบ่งใช้ 4 ครั้งต่อ 1 ขวด แต่จริงๆก็แบบก็ใช้ได้มากกว่า 4 ครั้งนะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ผมนุ่มทันทีอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไปบำรุงถึงพวกโครงสร้างของเส้นผมอะใช้ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้โครงสร้างผมแข็งแรงขึ้น เวลาหมัก OLAPLEX ตัวนี้เขาบอกให้หมัก 10 นาที แต่จริงๆ สามารถหมักได้นานกว่านั้นนะ รู้สึกเหมือนเขาบอกว่าสามารถหมักได้นานสุด 90 นาที ฉะนั้นถ้าใครมีเวลาหมักนานๆไปเลย เพราะว่าของมันก็แพงเนาะ เออ ก็ใช้ให้คุ้ม OLAPLEX อันนี้จริงใช้มา 3 ขวดแล้ว เดี๋ยวจะซื้อขวดใหม่ด้วย มันดีจริงๆทุกคน ถ้าใครแบบงบถึงแนะนำมากๆ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ อันนี้คือสลับใช้กับ OLAPLEX ตัวนี้จะเป็น Hair Mask ของ SISLEY นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นมาสก์โคลนขาว เขาจะช่วยดีท็อกซ์หนังศีรษะ จะช่วยดูดซับทั้งแบบความมันสิ่งสกปรก แล้วก็จะช่วยลดความระคายเคืองบนหนังศีรษะนะคะ คือตัวนี้มันเหมือนเป็น scrub care นั่นแหละ ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับแบบช่วยบำรุงหนังศีรษะ จริงๆ ถ้าใครอยากผมสวยต้องเริ่มจากหนังศีรษะก่อนนะ ถ้าหนังศีรษะแข็งแรง ผมมันก็จะออกมาแข็งแรงก็จะเงางามนะคะ ถ้าบำรุงแต่ผมอย่างเดียวแล้วหนังศีรษะไม่บำรุงเลยอย่างเงี้ย ผมมันก็อาจจะไม่ได้เงางามเท่าที่ควร ตัวนี้เวลาใช้ก็คือให้แบ่งช่อผมแล้วเราก็บีบไปตามหนังศีรษะแล้วก็ผมนิดนึง มันหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะคือเท่าที่จริงใช้ก็รู้สึกว่ามันถนอมหนังศีรษะดี ก่อนหน้านี้จริงใช้แชมพูแบบลองนู่นลองนี่ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็แบบมีคันหนังศีรษะบ้าง ตัวนี้ก็ช่วยได้พอสมควร ถ้าใครกำลังแบบอยากจะดูแลหนังศีรษะเงี้ย อันนี้ก็เป็นมาสก์ที่ดีเหมือนกัน ต่อมาเป็นหมวดแชมพูครีมนวดนะคะ เป็นช่วงระหว่างสระผม คือก่อนหน้านี้จริงใช้ตัว CLEAR Botanique สีเขียวมาหลายเดือนมาก เวลาใครถามว่าแนะนำแชมพูหน่อยอะไรเงี้ยจริงก็จะแนะนำ CLEAR Botanique ไป สูตรสีเขียวคือดีมากทุกคน คือจริงอะชอบใช้เพราะว่าใช้แล้วผมมันไม่มัน ถ้าใครเป็นคนที่ผมมันง่ายรู้สึกว่าแบบต้องสระผมบ่อยๆอะไรเงี้ย ลองใช้ CLEAR Botanique สีเขียวดู มันรักษาหนังศีรษะได้ดี แล้วก็ผมไม่มัน ผมดู healthy ดีมากทุกคนจริงๆแบบแนะนำมากๆ ส่วนตอนนี้เนี่ยจริงลองใช้อันนี้แล้วคือชอบมาก มันจะต่างกับ CLEAR Botanique ที่ CLEAR Botanique เนี่ยจะทำให้ผมไม่ค่อยมันใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยจริงสระแล้วผมมันดูเงางามมากเนี่ย อย่างวันเนี้ยคือใช้อันนี้มา อันนี้ก็เป็นออร์แกนิกเหมือนกัน เขาชื่อแบรนด์ว่า NOAH เป็นรุ่นแบบ Nourishing Moisturizing อะไรเงี้ย สีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งผมเสียต้องการการบำรุง ตัวแชมพูเขาเนี่ยมันจะทำมาจาก bamboo extract นะคะ ซึ่งจริงหาข้อมูลมาแล้วอะคือตัว bamboo ของเขาอะมันจะทำให้ผมอุ้มความชุ่มชื้นได้ดีขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วครีมนวดเขาจะเป็น ivy leaves กับ almond oil ตอนนี้จริงใช้มาเป็นเดือนแล้ว แล้วสังเกตได้ว่าผมมันเงามาก แล้วจริงไม่ได้หาข้อมูลอะไร เมื่อกี้พอหาข้อมูลก็คือเพิ่งเห็นว่าช่วยเรื่องแบบทำให้ผมร่วงน้อยลง ให้ความชุ่มชื้นทำให้ผมนุ่มลื่น แล้วก็ทำให้เส้นผมแข็งแรงเงางามอะไรประมาณนี้ จริงก็จะใช้แชมพูสระ2รอบ แล้วก็ตามด้วยครีมนวดชโลมประมาณ 2 นาที แล้วแชมพูอันนี้เขาจะเป็นใสๆนะคะ คือถ้าเป็นแชมพูออร์แกนิกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นใสๆ และอันนี้ก็จะไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบน ไม่มีพาราฟิน ไม่มี mineral oil ไม่มี SLS อะไรประมาณนี้คือไม่มีสารต่างๆ ที่ก่อให้เกิดความระคายเคือง เป็นออร์แกนิกจริงๆ ถ้าที่ไทยก็จะมีขายที่ allaboutyou นะคะ เดี๋ยวจริงใส่พวกรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิป อันนี้ก็ไม่ได้สปอนนะ คือจริงอะชอบมากจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราใช้แชมพูอื่นแล้วเราก็ไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ แต่พอใช้อันเนี้ยแล้วเราไดร์ผมเสร็จแล้วเราแบบ วันนี้ทำไมผมมันเงาจัง ปรากฏว่าเป็นเพราะนี้นะคะ ก็คือถ้าใครไม่อยากผมมันให้ใช้ CLEAR Botanique นะคะ ส่วนใครอยากแบบให้ผมดูเงางามเนี่ย อันนี้ดีมาก แล้วเราก็ยังอยู่ในช่วงของการสระผมอยู่นะคะ คือเวลาใช้แชมพูเสร็จ แล้วก็ตามด้วยครีมนวดเนี้ย บางทีจริงก็จะหมักผมต่อนะคะ โห ไม่อยากจะโชว์เนี้ยเลย แต่มันเป็นสภาพใช้จริงมากอะ <laughs> นี่ทุกคนอ่ะจริงแปะรูปให้ อันนี้มันเป็น Phytojoba Hair Mask นะคะ Moisturizing Mask อย่างหนึ่งที่จริงไม่ชอบเนี้ยคือหลอดมันเป็นหลอดที่มันบีบแล้วมันจะเสียทรงอะ่ะ มันคือรูปไม่ได้อะ Hair Mask ตัวนี้จะเป็นส่วนผสมจาก Jojoba Oil ซึ่งพอใช้แล้วอะ่ะผมนุ่ม แล้วก็ผมดูสุขภาพดีขึ้น ถ้าใครแบบผมไม่ได้มีปัญหามากก็ใช้ประมาณแบบ1-2 นาที แต่ถ้าใครผมเสียแบบจริงเนี้ยเขาแนะนำให้หมักแบบ5-7 นาที แต่ปกติจริงก็ทิ้งไว้ยาวกว่านั้นนะ คือใช้แล้วผมมันนุ่ม ผมมันแข็งแรงขึ้น ผมมันไม่พันกัน ชอบมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จริงไม่มีตอนนี้นะคะ คือรูปให้อันนี้คือ Shiseido Fino Premium Touch เขาจะเป็นทรีทเมนต์เข้มข้น ตัวนี้ใช้แล้วผมไม่พันกันจริงๆ ผมนุ่มมาก ซึ่งตัว Fino ก็จะเหมาะสำหรับคนผมทำสี ผมแห้ง ผมขาดอะไรประมาณนี้นะคะ ใครผมเสียก็แนะนำ ตอนนั้นจริงซื้อมาจากญี่ปุ่นแล้วมันดีมาก นี่ก็ว่าจะซื้อใหม่อยู่ จริงก็จะหมักประมาณแบบ10 นาที ปกติเวลาหมักผมจริงก็จะทิ้งให้มันอยู่นานหน่อย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่กำลังลองใช้อยู่แล้วมันก็ไม่แย่เหมือนกัน ก็คืออันนี้นะคะ อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะ อันนี้คือ Tsubaki Premium Repair Mask เท่าที่จริงหาข้อมูลมาเขาจะมีกรดอะมิโน มีไฮยาลูรอน เน้นเรื่องแก้ปัญหาผมเสียขาดอะไรอย่างนี้ทำให้ผมนุ่มลื่นสุขภาพดี วันนี้จริงใช้ตัวนี้มาผมมันก็นุ่มนะ เวลาไดผมอะไรเงี้ยมันก็ไดง่ายขึ้นผมไม่พันกัน จริงว่าฟิโนอ่ะทำให้ผมนุ่มสุด ส่วน PHYTO อย่างเงี้ยมันทำให้ผมแข็งแรงด้วย อันนี้ก็ดีแต่ว่าฟิโนผมนุ่มกว่า แต่ก็ไม่ใช่ option ที่แย่นะคะ เอาเป็นว่าเรามี 3 ตัวที่เราชอบก็คือตามนี้เลย พอสระผมเสร็จนะคะ ก่อนไดผมก่อนใช้ความร้อนเราก็มี product อยู่ 2 อันที่สลับกันใช้ อันแรกอันนี้จะเป็น OLAPLEX เบอร์ 6 นะคะ Bond Smoother ตัวนี้ใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเขาทำให้โครงสร้างผมเราเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องผมนุ่มขนาดนั้น มันเป็น Leave In จริงก็จะใช้ตอนระหว่างที่ผมชุ่มๆเนี่ยแหละ เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเนื้อเขาเข้มข้นมากจริงบีบมาแค่อย่างเงี้ยก็คือใช้ได้ทั่วผมแล้วแล้วเขาก็เขียนว่าทำให้ไดผมเร็วขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะ พอจริงใช้ตัวนี้รู้สึกว่าผมแห้งเร็วขึ้นด้วย หลักๆก็คือทำให้ผมชุ่มชื้นทำให้ผมไม่ชี้ฟูอะไรประมาณนี้นะคะ มันค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าใช้ได้นาน อันเนี้ยใช้ได้นานกว่าเบอร์ 3 เพราะว่ามันใช้ทีละนิดเดียวแต่เบอร์ 3 อันนั้นคือขวดเท่านี้แหละ แต่ว่าใช้ได้ 4 ครั้ง ซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่แบบ heat protector นะคะ มันเป็นแค่บำรุงอะไรเงี้ย จริงก็เลยจะชอบใช้ตัวนี้ด้วย อันนี้คือ Aveda Damage Remedy นะคะ เป็น Daily Hair Repair ตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้จริงใช้หมดไปประมาณ 2 หลอดแล้ว ตัว Aveda อันเนี้ยจะกันความร้อนให้ผมเราได้ถึง 230 องศาดีมากทุกคน คือปกติบางตัวจริงมีของเกาหลีมันจะเขียนว่าได้แค่ 180 อะไรเงี้ย อันนี้ก็จะกันความร้อนได้มากกว่า จริงจะใช้ตอนที่ผมชุ่มๆ ผมแห้งหมาดอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ไดร์ผมใช้ความร้อนอะไรก็ว่าไป มันก็ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อน แล้วก็ทำให้ผมค่อยๆดีขึ้นนะ คืออย่างจริงเนี้ยต้องใช้ความร้อนทุกวัน ฉะนั้น heat protector มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ถ้าไม่มีคือผมสุดจะแตกปลายนี่อย่างจริงๆตอนนี้ผมจริงอะคือถ้าจับอะมันก็จะรู้สึกว่าแห้งๆใช่ไหม แต่ผมไม่แตกปลายเลย ยกความดีงามให้ตัวนี้นะคะกันความร้อนได้ดีมาก แต่อันนี้มันเป็นแพ็กเกจ limited นะคะ มันก็เลยจะมีลาย ปกติเขาจะเป็นเรียบๆ พอไดแห้งปุ๊บเราก็จะไดตรงด้วย เพราะว่าจริงผมฟูมาก จะต้องไดตรงให้มันแบบสวยๆก่อน แล้วก็จะใช้ที่ม้วนผมอีกทีนึง ซึ่งพอม้วนผมอย่างเงี้ย ผมมันจะดู healthy กว่าเดิม แล้วหลังม้วนผมมาจึงจะใช้ oil ซึ่งจริงๆอะปกติเราสามารถใช้ oil ก่อนที่จะม้วนผมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ใช้ตอนผมชุ่มๆก็ได้ จึงจะใช้เป็นตัวนี้ช่วงนี้ Miss Ong Sang เอาผิดด้าน อันนี้จะเป็น Miss Ong Sang นะคะ เป็นสูตร Original และอันนี้เป็นสูตร Styling คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากกับ Oil L'Oreal นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นได้ ซึ่งอันเนี้ยจริงจะชอบอันนี้มากกว่า Original เพราะว่าสีชมพูเนี้ยเหมาะสำหรับ Styling ใครที่ม้วนผมแบบจริงเนี่ยก็ใช้สูตรนี้ก็ได้ จริงจะใช้ประมาณ 2 ปั๊มแล้วก็ชโลมทั่วๆหัว พอชโลม oil หลังจากที่ม้วนผมเนี่ยผมมันก็จะดูเงางาม เราก็จะสามารถหลอกทุกคนได้ว่าผมเราดู healthy เนี่ยอย่างผมจริงตอนเนี้ย อันนี้คือผ่านทุกขั้นตอนที่เล่าไปตั้งแต่แบบใช้ pre-shampoo SISLEY ใช้แชมพูแล้วก็หมักด้วยซึบากิวันนี้ แล้วเราก็ใช้ oil ใช้อเวด้าใช้ทุกอย่างที่บอกมา ผมมันก็จะแบบมีความเงางาม ซึ่งถ้าจริงไม่ม้วนผมอะผมมันก็ยังดูฟู แต่ว่าพอม้วนผมแล้วก็ใช้ oil ผมมันก็จะดู healthy อย่างที่เห็นเลย ต่อมาเป็นหมวดอาหารเสริมนะคะ จริงจะมีทานที่ช่วยเรื่องผมแค่ตัวนี้ อันนี้คืออาหารเสริมของ PHYTO นะคะ คือตัวเนี้ยคนทานเยอะมากแล้วเขาก็บอกว่ามันดี จริงก็เลยลองทานดู ซึ่งเขาอะช่วยทั้งเรื่องผมกับเล็บ ก็จะทำให้แบบเล็บแข็งแรงขึ้นด้วย แต่เล็บจริงมันก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในตัวเนี้ยก็คือลูกผมขึ้น ผมยาวเร็วขึ้น เล็บยาวเร็วขึ้น คือจริงอะเป็นคนที่ผมเยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันทำให้ลูกผมจริงขึ้นอะอะไรที่มันแบบไม่ค่อยขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็ขึ้น พอเห็นได้ไหมคะว่ามันจะมีพวกแบบลูกผมเล็กๆน้อยๆขึ้นอะคือถ้าใครแบบผมร่วงอะจริงว่าทานแล้วมันก็จะช่วยทำให้ผมขึ้นกลับมาใหม่เหมือนเดิม แต่ถ้าใครที่ผมน้อยอยู่แล้ว อันเนี้ยจริงไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะมันอาจจะขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ด้วยเพราะหนังศีรษะคนเรามันจะมีรูเส้นผมแบบไม่เท่ากัน เส้นผมบางคนอาจจะมีเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ แต่นั่นแหละถ้าใครผมร่วงอยู่อะทานตัวนี้ดีมาก เรื่องผมเงางามเรื่องผม healthy อย่างเงี้ยจริงก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าจริงก็ยังใช้หลาย product แต่เรื่องผมขึ้นใหม่เนี่ยชัดมากทุกคน เขาจะแนะนำให้ทานแบบ 4 เดือนขึ้นไปนะ ซึ่งอันเนี้ยจริงทานหมดมาแล้วกระปุกหนึ่ง2 เม็ดตอนเช้าหลังอาหาร แต่มันไม่ใช่แค่เส้นผมนี้ขึ้นนะ คือพวกขนที่หน้าอะไรก็ขึ้นด้วย ถ้าใครแบบขนที่หน้าเยอะก็แนะนำให้เป็นเลเซอร์นะคะ เพราะว่าจริงๆก็เลเซอร์ขนหน้าที่ทูทัสคลินิกติ้งนั่นแหละ แนะนำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างเงี้ยคืออย่างจริงเนี่ยเป็นคนที่ทานโปรตีนเยอะอยู่ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะนะคะ มันก็จะช่วยบำรุงผมได้ดีเหมือนกัน คือเราเป็นคนที่ผมยาวเร็วมากอยู่แล้ว แล้วพอทาน PHYTO เงี้ยผมก็ยาวเร็วกว่าเดิมอีก ถ้าให้จริงโชว์ตอนนี้ผมจริงยาวมาก ซึ่งถ้าใครดูคลิปที่จริงไปตัดผมกับช่าง Red Velvet อะตอนนั้นจริงตัดประมาณอย่างเงี้ย ตอนนี้คือผมยาวมาประมาณ 2 นิ้วกว่าแล้ว โอเค แล้วนี่ก็เป็น favorite hair care ของจริงนะคะ มันอาจจะมีหลายตัวหลายขั้นตอน แต่ว่าเราอะอยากให้ผมเรากลับมาสุขภาพดีเหมือนเดิมจริงๆ คือใจเราอะอยากทำสีผมประหลาดๆ อยากจะแบบกัดสีแล้วก็ย้อมสีสายรุ้งอะไรก็ว่าไป แต่ว่าผมมันไม่ได้จริง ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพยายามรักษาผมให้ดีที่สุด มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนนี้เราแบบพยายามดูแลผมให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราอะเกิดมาแล้วผมมันหยักศกเส้นผมมันหยาบอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่เนี่ยก็คือความพยายามที่สุดในการรักษาเส้นผมตัวเองแล้ว ก็ถ้าใครมี hair product ตัวไหนแนะนำก็มาบอกจริงได้นะคะ เพราะว่าจริงก็พยายามหาตัวอื่นเรื่อยๆอยู่ ส่วนพวก styling เนี่ยจริงไม่ได้ใช้เลยนะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนผมหยักศกอยู่แล้ว เวลาม้วนผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอยู่นานอยู่แล้ว เราเลยไม่ค่อยมีความรู้เรื่องแบบสเปรย์หรือมูสอะไรอย่างงี้ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะไว้ถ้าจริงเจอ hair product ตัวไหนที่ชอบมากอีกจริงๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย